สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับครูหญิงอีกครั้งนะคะ ในการอธิบายใบงานของสัปดาห์ที่ 5 นะคะสำหรับการเรียนออนไลน์เนาะอันทีนี้นักเรียนดูที่หน้าจอเลยนะคะดูที่หน้าจอนะ ใบงานค่ะ ใบงานที่ 1ก็คือ เป็นใบงานวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียน วิชาภาษาไทยเราจะขึ้นเรื่องใหม่จากสัปดาห์ที่แล้วเนาะสัปดาห์ที่แล้วเราจะเป็นการทบทวนพยัญชนะไทยกับการออกเสียงของพยัญชนะไทยใช่ไหมคะแต่สัปดาห์นี้เราจะเริ่มเรียนสระในภาษาไทยเนาะซึ่งสระในภาษาไทยมีทั้งหมด 32 เสียงนะมีทั้งหมด 32 เสียง ส่วนวันนี้ก็คือเราจะเริ่มทำอะไรคะทบทวนสระในภาษาไทยทั้งหมด 32 เสียงเนาะแล้วก็จะเริ่มที่สระตัวแรกนั่นคือสระอะทีนี้นักเรียนมาดูใบงานแรกเลยค่ะ ใบงานแรกก็ดูคำสั่งนะคะ ใบงานแรกเป็นเรื่องสระในภาษาไทยค่ะคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนสระในภาษาไทยทั้ง 32 เสียงให้ถูกต้องค่ะนักเรียนให้ถูกต้องนะคะนักเรียนดูไหมคะในรถไฟเขาเขียนตัวอย่างมาให้แล้วนั่นคือสระอะใช่ไหมคะสระอะเขียนมาให้นักเรียนดูแล้วคือสระอะต่อไปครูหญิงจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูอะอะแล้วก็เป็นอะไรคะเสียงอานักเรียนก็เขียนสระอาลงไปเข้าใจไหมคะตัวต่อไปเป็นสระอะไรนักเรียนก็เขียนเองเนาะโอเคทีนี้ไปใบงานถัดไปนะคะ ใบงานถัดไปก็ยังเป็นสระค่ะสระในภาษาไทย ซึ่งสระตัวแรกที่นักเรียนจะเรียนจากทั้งหมด 32 เสียง ซึ่งสระตัวแรกที่นักเรียนจะเรียนนั่นก็คือสระอะค่ะนักเรียนคะสระอะเนาะสระอะเขียนอย่างไรนักเรียนดูต่างภาพ ตามภาพค่ะ ในภาพเขาก็จะมีบอกนักเรียนเนาะครูขอใช้เมาส์ปากกานะคะสระอะเขียนแบบนี้ค่ะนักเรียนสระอะเขียนแบบนี้ก็คือนักเรียนม้วนค่ะ ม้วนแล้วก็ขีดไปทางด้านขวาค่ะ ม้วน ขีดไปทางด้านขวานักเรียนเห็นนะคะ ในหน้าจอครูหญิงเขียนให้ดู ทีนี้นี่นะคะ ก็คือสระอะก็คือม้วนแล้วก็ขีดไปทางด้านขวา 2 ตัวค่ะ นี่ก็คือเป็นสระอะออกเสียงอะนะคะ นักเรียนออกเสียงอะนักเรียนดูนะคะ ใบงานนี้คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนผสมภาพกับสระอะให้ถูกต้องค่ะ พร้อมอย่าลืมระบายสีด้วยนะภาพแรกเป็นอะไรคะครูหญิงจะยกตัวอย่างให้ดูแค่ตัวอย่างเดียวนะคะ ส่วนข้ออื่นๆนักเรียนต้องทำเองนะคะ นักเรียนภาพแรกเป็นภาพอะไรคะนักเรียน ภาพลิง ภาพลิง สื่อถึงพยัญชนะอะไรเอ่ย ภาพลิงก็ต้องสื่อถึงพยัญชนะก็คือลออะไรคะนักเรียน ลอ ลิงอ่ะลอลิงเครื่องหมายบวกประสม เครื่องหมายบวกหมายความว่าประสมด้วยสระอะนักเรียนเห็นไหมคะสระอะ เขียนเป็นอย่างไรอ่ะเขียนลอลิงก่อนเวลาผสมจะต้องเขียนพยัญชนะต้นก่อนนะคะนักเรียนลอลิง แล้วเขียนสระอะตามหลังพยัญชนะต้นโอเคไหมคะอ่านว่าลออะละ เยี่ยมมากค่ะนักเรียนเก่งมากโอเค ทีนี้ส่วนข้ออื่นๆนักเรียนต้องทำเองเนาะนักเรียนต้องทำเองนะคะ ไปค่ะ ไปถัดไปในตอนที่สองตอนที่สองก็มีนะคะ นอเห็นไหมคะตอนที่สองครูขอใช้เมาส์ปากกานะคะนักเรียน ตอนที่สองนักเรียนเห็นคำนี้ไหมคะ ครูหญิงจะยกตัวอย่างให้ดูแค่หนึ่งคำนะคะนักเรียนแค่หนึ่งคำหรือหนึ่งข้อนะส่วนข้ออื่นๆนักเรียนต้องฝึกเองนะคะ ตัวแรกก็คือนอหนูสระอะ นอหนูสระอะสะกดว่าอะไรคะเขียนคำสะกดคือเขียนว่าอะไร นอออกเสียงนอเขียนนอ นอ นอ ใช่ไหมคะนักเรียน แล้ว มันผสมกับไอสระอะไรคะเนี่ยนักเรียน นั่นก็คือสระอะไรคะ สระ อะ อ่านว่าอะไรคะ สะกดว่านอ นออะนะ เห็นไหมคะเขามีคำให้นักเรียนเขียนคำสะกดคำสะกดก็คือนักเรียนต้องแยกออกแยกพยัญชนะกับสระออกมาด้วยไอ้กับสระออกมาเนาะแยกออกจากกันเราถึงจะสะกดได้นะอย่างเช่นนอเห็นหน้าจอไหมคะนอนอกับสระอะอ่านออกเสียงว่านะใช่ไหมคะแล้วก็เขียนมาเป็นสะกดว่านอ อะนะนักเรียนเห็นไหมคะตรงหน้าจอนะส่วนข้ออื่นนักเรียนก็คือ ทำเองเนาะฝึกทำนะคะนักเรียนคุณพ่อคุณแม่ดูแลด้วยนะคะ ทีนี้เราไปในใบงานต่อไปค่ะใบงานก็คือใบงานต่อไป ไม่ใช่ใบงานค่ะนักเรียนเป็นใบความรู้ใบความรู้นี่ครูหญิงเป็นคนทำขึ้นมาให้เอง ใบความรู้เนี่ยเป็นใบความรู้สระอะที่มีตัวสะกดให้นักเรียนอ่านใบความรู้นะคะคำสั่งของเขาคือให้นักเรียนฝึกหัดอ่านคำที่ผสมด้วยสระที่มีตัวสะกดนักเรียนดูนะ นักเรียนดูนะหลักของเขาก็คือสระอะเมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศ เขียนไว้บนพยัญชนะต้นอย่างเช่นคำแรกก็คือกอะดอ กออะดอกัด กออะดอกัดคำที่สองตออะกอตัก ตออะกอตักคำที่สามลออะงอลัง ลออะงอลังคำที่สี่ค่ะวออะนอวันนักเรียนก็ฝึกไปอย่างนี้ค่ะทีนี้ข้างล่างก็จะมีคำให้นักเรียนเห็นไหมคะ คำสระอะให้นักเรียนก็ฝึกไปเลยค่ะทีละตัวเดี๋ยวครูหญิงจะฝึก ให้นักเรียนนะคะ ฟอ ฟอตัวแรกเลยค่ะนักเรียนฟออะงอฝังฟออะงอฝัง คำที่สองยออะดอยัด ยออะดอยัดคำที่สามสอเสือนะคะสออะกอสัก สออะกอสักค่ะคำที่สี่ค่ะทออะบอทับ ทออะบอทับคำที่ห้าค่ะมออะดอมัด มออะดอมัดมาคำ ในอะไรคะ ในบรรทัดที่สองค่ะคำที่หนึ่งค่ะงออะดองัด งออะดองัดคำที่สองค่ะนออะบอนับ นออะบอนับคำที่สามค่ะ รอ รอเรือนะคะนักเรียนลิ้นนี่นะคะ ลิ้นรอรอลิ้นแตะที่อะไรคะเพดานปากนะคะ รออะดอรัด รออะดอรัด คำที่สี่ค่ะชออะนอฉันชออะนอฉันคำที่ห้าในบรรทัดที่สองค่ะขออะนอขัน ขออะนอขันขันที่นักเรียนเอาไว้ใช้อาบน้ำอ่ะนะ ในบรรทัดที่สามค่ะคำที่หนึ่งตออะบอตับ ตออะบอตับคำที่สองค่ะบออะงอบังบออะงอบังคำที่สามค่ะในบรรทัดที่สามนะคะ ตออะกอตัก ตออะกอตัก คำที่สี่ในบรรทัดที่สามค่ะพออะงอพัง พออะงอพัง คำสุดท้ายในบรรทัดที่สามค่ะหออะกอหัก หออะกอหักทีนี้เลื่อนลงมานักเรียนก็จะเห็นอีกสองคำใช่ไหมคะนักเรียนก็จะเห็นอีกสองอีกไม่ใช่อีกสองคำสิอีกสามคำเนาะครูหญิงพูดผิดขอโทษค่ะ คำแรกค่ะวออะดอวัด วออะดอวัดคำที่สองค่ะฟอฟอฟันเรานี่นะออกเสียงฟอฟอฟอนักเรียนดูปากนะฟออะนอฟัน ฟออะนอฟัน คำสุดท้าย ผออะกอผัก ผออะกอผัก โอเคค่ะ นักเรียนไปฝึกหัดอ่านนะคะ ในหน้านี้เป็นใบความรู้ให้นักเรียนค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียนต่อไปค่ะก็เป็นใบงานภาษาไทยนะคะ ทีนี้ใบงานภาษาไทยก็ยังอยู่ในรูปสระในภาษาไทยนั่นก็คืออะไรคะก็ยังเป็นสระอะที่มีตัวสะกดทีนี้คำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำอ่าน แจกรูปกับคำ ให้อะไรคะได้อย่างถูกต้องใช่ไหมคะอย่างเช่นคำแรกค่ะนักเรียนปอะกอ ปักอ้าวปอะกอปักคำไหนคำว่าปักใช่ไหมคะคำไหนคำว่าปักเห็นแล้วปอะกออะไรคะ ป อะอ่านว่าอะไรป อะกอปักป อะ กอปักอ้าวมาดูทางด้านอะไรคะทางด้านซ้ายมือของนักเรียนเป็นอะไรคะ เป็นแจกรูปใช่ไหมคะขวามือจะเป็นคำให้นักเรียนโยงนะคะคำที่ถูกต้องอ่ะนักเรียนดูคำแรกค่ะป อะกอปักอ่ะคำว่าปัก อยู่ที่ไหนคะ ในฝั่งขวามือนักเรียนนักเรียนก็ลากโยงเส้นไปเลยค่ะอ่ะอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ อยู่คำนี้ปอะกอปักส่วนข้ออื่นนักเรียน ทำเอาเองนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะในใบงานนี้ขอบคุณค่ะ อาค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราจะไป ในใบงานถัดไปค่ะ ใบงานถัดไปนักเรียนนะคะเผอิญว่าอาทิตย์นี้ค่ะอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยค่ะนักเรียนค่ะ วันที่26มิถุนาเป็นวันสุนทรภู่ค่ะนักเรียนครูหญิงก็จะมีใบงานค่ะนักเรียนระบายสีตัวละครเรื่องพระอภัยมณีให้สวยงามนะคะนักเรียนจำเอาไว้ว่านักเรียนต้องตั้งใจระบายนะเพราะว่าใบงานนี้ค่ะใบงานนี้ครูหญิงจะคัดเลือกเอามาทั้งหมด3คนค่ะเพื่อส่งเข้าประกวดแข่งกันทั้งหมด3ห้องเนาะเพื่อได้รับรางวัลนักเรียนตั้งใจระบายสีสุดชีวิตของนักเรียนนะคะที่นักเรียนจะทำได้เนาะระบายให้สวยงามเพราะครูหญิงจะคัดเลือกสำหรับคนที่ส่งใบงานมาแล้วก็จะส่งเข้าไปประกวดนะคะ แล้วก็ไปใบงานถัดไปใบงานถัดไปก็เหมือนกันค่ะคือวันที่26มิถุนายนนอกจากจะเป็นวันสุนทรภู่แล้วก็ยังเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกทีเนี้ยใบงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกครูหญิงเป็นอะไรก็ไม่รู้ ก็คือวันที่26มิถุนาก็เป็นอะไรคะวันต่อต้านยาเสพติดโลกใช่ไหมคะนักเรียนนอกจากใบงานของอะไรคะวันสุนทรภู่ก็ยังจะมีวันต่อต้านยาเสพติดโลกให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามที่สุดเท่าชีวิตที่จะทำได้เพราะใบงานนี้ครูหญิงก็ต้องเลือกเอา3คนเพื่อที่จะส่งเข้าไปแข่งกับห้องอื่นๆนะคะนักเรียนค่ะตั้งใจนะคะ นักเรียนของครูหญิงเก่งอยู่แล้วค่ะ ถัดไปค่ะถัดไปค่ะนักเรียน เป็นใบงานการเตรียมความพร้อมวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียน เรื่อง จำนวนนับค่ะนักเรียนค่ะ ทีนี้คำสั่งเขาให้ทำอะไรคะนับจำนวนต่อไปนี้ครูขอใช้เมาส์นะคะมาประกาศ นับจำนวนต่อไปนี้อ่ะทางด้านอะไรคะ ทางด้านซ้ายมือของนักเรียนเป็นรูปผลไม้ ทางด้านขวามือเป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยม ให้นักเรียนอะไรคะ เขียนคำตอบลงไป นักเรียนดูทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะสตรอเบอรี่กี่ผลคะนักเรียนสตรอเบอรี่3ผล อันนี้เชอร์รี่กี่ผลคะ3ผลอ่ะ3บวก3เป็นเท่าไหร่อันนักเรียนนับ1 2 3 4 5 6เป็นเท่าไหร่คะเป็น6นักเรียนก็เขียนคำตอบลงทางด้านขวามือของนักเรียนนะคะให้เรียบร้อยครูหญิงยกตัวอย่างให้แค่ข้อเดียวนะคะส่วนข้ออื่นนักเรียนต้องนับเองนะคะนักเรียนของครูหญิงเก่งอยู่แล้วเนาะอ่ะ ไปใบงานถัดไปค่ะนักเรียนไปงานถัดไปก็ยังเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะนักเรียน วิชาคณิตศาสตร์ใบงานนี้ก็คือการบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน10อ่ะนักเรียนดูสิคะ เขาก็จะมีทางด้าน อะไรคะ เขาก็จะมีภาพทางด้านซ้ายมือกับกล่องสี่เหลี่ยมทางด้านขวามือใช่ไหมคะนักเรียนเขาก็จะให้นักเรียนยังไง หมายความว่าอะไร เขาจะให้นักเรียนบวกอะไรคะบวกภาพทางด้านซ้ายมือก็คือเอาภาพซ้ายมือจำนวนของภาพซ้ายมือค่ะบวกกับจำนวนของภาพทางด้านขวามือค่ะแล้วเขียนคำตอบลงไปอ่ะเดี๋ยวครูหญิงจะยกตัวอย่างหนึ่งข้อให้นักเรียนดูนะคะอ่ะ นักเรียนดูหมวกค่ะหมวกมีกี่ใบคะทางด้านซ้ายมือทางด้านซ้ายมือหมวกมี3ใบค่ะทางด้านขวามือมีกี่ใบคะมี0ใบ3บวก0ได้เท่าไหร่คะนักเรียน0มีค่าไหม0ไม่มีค่าใช่ไหมคะ0บวกอะไรก็อะไรคะมันไม่มีค่าของในตัวของมันใช่ไหมคะอ่ะ3บวก0ได้เท่าไหร่ก็ได้อะไรคะได้3นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไป ในช่องนี้ให้เรียบร้อยนะคะส่วนข้ออื่นๆนักเรียนก็ทำเองนะคะ ไปใบงานถัดไปค่ะใบงานถัดไป ก็ยังเป็นอะไรคะยังเป็นคณิตศาสตร์อยู่ยังเป็นคณิตศาสตร์อยู่อย่างเงี้ยนะคะเขาก็มีตัวอย่างให้นักเรียนดูเลยเห็นไหมคะเอาภาพทางด้านซ้ายมือบวกขวามือค่ะแล้วก็เขียนในช่องให้เรียบร้อยเนาะนักเรียนก็ ไปทำมานะคะใบงานถัดไปก็ยังเป็นใบงานคณิตศาสตร์ก็คือการบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน10ครูหญิงเคยทำมาให้ดูแล้วในไอ้อะไรคะใบงานก่อนหน้านี้ทีเนี้ยเดี๋ยวก็จะทำให้ดูอีกรอบนึงเนาะเผื่อนักเรียนยังจำไม่ได้อ่ะทีนี้ทางด้านภาพในภาพดอกไม้ทางด้านอะไรคะทางด้านซ้ายมือมีกี่ดอกคะนับดูสิคะ1 2 1 2 3 4 5 6อ่ะมี6ดอกทางด้านขวามือล่ะคะนักเรียนนับสิคะ1 2 3 4อ่ะมี4อ่ะนักเรียนนับอ้าว6บวก4ได้เท่าไหร่คะ 6บวก4ได้เท่าไหร่ทีนี้มาดูซินักเรียนจะทำยังไงนักเรียนเอา6ค่ะไว้ในใจเอานิ้วขึ้นมา4นิ้ว6ไว้ในใจ6ไว้ในใจแล้วนะ6ไว้ในใจเธออย่าลืม6นะ6ไว้ในใจเอานิ้วขึ้นมา4นิ้ว6 7 8 9 10มีดอกไม้รวมทั้งหมดกี่ดอกคะนักเรียน10ดอกใช่ไหมคะนักเรียนก็เขียนลงในช่องนี้ค่ะ10ดอกเนาะส่วนข้ออื่นๆนักเรียนไปทำเอาเองนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวไป ใบงานต่อไปค่ะใบงานต่อไปก็ยังเป็นคณิตศาสตร์ก็ยังเป็นเรื่องการบวกเลขสองจำนวนอยู่เลยค่ะนักเรียนทีนี้เขาก็เลยอะไรคะคำสั่งเขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนก็คือมีภาพซ้ายมือกับขวามือใช่ไหมคะซ้ายมือกับขวามือให้นักเรียนรวมกันแต่เขานับมาให้แล้วรอบนี้ ภาพซ้ายมือครูหญิงจะยกตัวอย่างให้ดูอะไรคะ ครูหญิงจะยกตัวอย่างให้ดูข้อเดียวนะคะข้อแรกเดี๋ยวนักเรียนไปทำข้ออื่น เขานับถังได้4ถังในภาพซ้ายมือ4ใบนะถัง4ใบแล้วก็ถังในภาพขวามือ2ใบ อ่ะ4กับ2เป็นเท่าไหร่ ครูสอนแล้ว4ไว้ในใจเอานิ้วขึ้นมา2นิ้ว4 5 6รวมกันเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เป็น6นักเรียนเขียน6ลงไปเนาะเรียนดูหน้าจอนะนักเรียนเขียน6ลงไปใช่ไหมคะส่วนข้ออื่นนักเรียนไปทำเองนะจ๊ะ โอเค ไปใบงานต่อไปใบงานต่อไปเป็นวิชาใหม่นะคะนักเรียนเป็นในวิชาสังคมศึกษา ทีนี้ใบงานนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนชื่อบริการ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันลงในแผนภาพต่อไปนี้บริการอะไรล่ะ บริการก็คือเรื่องสินค้าและบริการนักเรียนไปใช้บริการอะไรบ้างล่ะ นักเรียนเขียนลงไปยกตัวอย่างเช่นนักเรียนไปใช้บริการอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่น นักเรียนไปทำอะไรคะ ไปใช้บริการอะไรเวลาผมยาว อะไรคะนักเรียนไปอะไรคะ ตัดอะไรคะ ตัดผม เนาะ ตัดผม เขียนบริการตัดผม ไปอะไรอีก ตัดผมแล้วไปทำอะไรอีกคะ เวลานักเรียนจะซื้อของนักเรียนไปซื้อที่อะไรคะที่ห้างนักเรียนก็เขียน ซื้อของ อันนี้ครูหญิงยกตัวอย่างให้ดูแค่อะไรคะ ซื้ออะไรซื้อของหรือซื้ออะไรคะซื้อขนมก็ได้หรือซื้อนมก็ได้แล้วแต่นักเรียนเนาะเขียนให้ลงช่องนะคะพอดีครูใช้เมาส์อะไรคะ ครูใช้ปากกาเมาส์มันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นักเรียนแต่นักเรียนก็เขียนให้เรียบร้อยเนาะฝากคุณพ่อคุณแม่แนะนำน้องด้วยนะคะ ไปใบงานถัดไปค่ะนักเรียนใบงานถัดไป เป็นใบงานวิชาประวัติศาสตร์ค่ะใบงานวิชาประวัติศาสตร์ก็ยังอยู่ในเรื่องกาลเวลาค่ะนักเรียนคะยังไม่ไปไหนเลยนะทีนี้คำสั่งเขาสั่งว่าคำชี้แจงเนี่ยเขาสั่งว่าให้นักเรียนวาดภาพระบายสีกิจกรรมที่นักเรียนทำในวันหยุดเอาวันหยุดนักเรียนทำอะไรบ้าง บางคน ก็คืออะไรคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะพาไปเที่ยวสวนสัตว์พาไปซื้อของที่อะไรคะที่ห้างหรือร้านค้าร้านห้างสรรพสินค้าใช่ไหมคะหรือพาไปดูอะไรคะ ดูหนัง พาไปเล่นอะไรคะพาไปเล่นเกมอาจจะดูทีวีหรืออะไรก็ตามนักเรียนเอาไปเล่นเตะบอลฟุตบอลกับเพื่อนหรือเล่นตุ๊กตากับเพื่อนนักเรียนก็อะไรคะวาดภาพลงในช่องวาดภาพลงในช่องนี้ให้เรียบร้อยนะนักเรียน วาดภาพลงในช่องนี้ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วระบายสีนะคะแล้วนักเรียนมาตอบคำถามค่ะเขาจะมีคำถามอยู่ข้างล่างเห็นไหมคะสองคำถามคำถามที่หนึ่งเขาถามว่ากิจกรรมที่นักเรียนทำในวันหยุดคือคืออะไรถ้านักเรียนบอกว่านักเรียนไปเตะฟุตบอลนักเรียนเขียนว่าเตะฟุตบอลนักเรียนเล่นตุ๊กตานักเรียนบอกว่าเล่นตุ๊กตาถ้านักเรียนไปเลยคะไปเที่ยวสวนสัตว์นักเรียนก็บอกว่าไปเที่ยวสวนสัตว์เนาะทีนี้คำถามที่สองก็ถามว่ากิจกรรมที่นักเรียนทำในวันหยุดอยู่ช่วงเวลาใด เวลาไหนตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็น นักเรียนก็เขียนลงไปให้เรียบร้อยนะถ้าอยู่ในช่วงตอนเช้า กี่โมงคะนักเรียน8 นาฬิกาถึง9 นาฬิกาหรืออะไรคะครูหญิงจะยกตัวอย่างให้ดูสมมุติว่านักเรียนไปซื้อของกับคุณพ่อคุณแม่ที่ห้างสรรพสินค้านักเรียนอาจจะเขียนไปตอนเช้าอาจจะเขียนว่าไป9 นาฬิกาใช่ไหมคะ ถึงเท่าไหร่อาจจะถึง เดาๆเอา11 โมงเนาะโอเคประมาณเนี้ย นะ ประมาณนี้ให้นักเรียนเขียนแบบนี้นะคะ โอเค ไปค่ะไปใบงานถัดไปค่ะ ใบงานถัดไปเป็นวิชาอะไรคะเป็นวิชาศิลปะค่ะนักเรียนวิชาศิลปะเขาบอกว่าให้นักเรียนฝึกการลากเส้นลักษณะต่างๆลากเส้นลักษณะต่างๆมีเส้นอะไรบ้าง นักเรียนก็เคยทบทวนไปแล้วเนาะเส้นน่ะมีเส้นอะไรบ้างมีเส้นตรงเส้นอะไรคะ เส้นโค้งเส้นอะไรคะ รูปคลื่นใช่ไหมคะ ขึ้นภูเขาอะไรเยอะแยะมากมายนักเรียนก็เขียนลงไปเนาะในนี้ให้เรียบร้อยนะคะนักเรียนด้วย เขาบอกว่าด้วยสีเมจิกนะถ้านักเรียนไม่มีสีเมจิกนักเรียนใช้สีอะไรคะนักเรียนใช้สีเทียนได้นะไม่ใช่สีเทียนสีไม้ได้นะคะนักเรียนขา เนาะ สำหรับการอธิบายใบงานของสัปดาห์ที่5ครูหญิงก็จบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่ในการอธิบายใบงานในสัปดาห์ถัดไปนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ครูหญิงไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน